อันนี้มาดูนะครับ สุพรีมอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในตลับนะต้องเรียกว่าตลับ ขยับห่วงนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมต้องการ ตลับพระงั่งที่ สามารถ เปิดและเปลี่ยนได้นะครับ เนื่องจาก มี พญางั่งจันเสี้ยวหลายองค์นะครับ จึงต้องสั่งทำตลับแบบพิเศษที่ สามารถใส่ทุกองค์ได้ ทีนี้ถามว่าตอนทำทำยังไงนะครับ ก็ต้องส่ง ไปให้ที่ร้านเขาทำนะครับ โอเค อันนี้ตอนเช้าแดดก็จะจ้าๆหน่อยนะครับ อันนี้เปิดกรอบมาแล้วนะครับ ตลับ องค์นี้คือสุพรีมนะครับ ขอโฟกัสนิดนึง เนื่องจาก ผิวพระเป็นผิวพระที่เก่าเก็บมานะครับ ผมไม่อยากใช้แล้วให้ คราบความเก่าต่างๆหลุดไปนะครับ เลยจำเป็นจะต้อง พกใช้งานแบบที่ถนอมผิวก็เลยต้องทำตลับขึ้นมานะฮะ ที่เรียกว่าตลับเพราะว่าเปิดปิดได้นะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวลองดูครับ องค์ใหญ่นะครับ พระงั่งพญางั่งจักรพรรดิจันทร์เสึ้ยวนะครับ ที่เป็นเกศก้นหอยองค์นี้นะครับ แบนดิต แบนดิตนี่ก็ตามประวัติก็ขุดมานะครับ พอดีคนที่ขุดได้เขาเอาไปใช้อยู่ประมาณสองเดือนเดือนกว่าๆนะครับ ผิวเลยเปิด นะครับ ซึ่งผมก็ยังอยากพกใช้งานโดยถนอมผิวไว้ก็เลย ทำตลับมาใส่ เดี๋ยวลองดูครับว่าตลับนี้ ใส่ได้ทั้งสองแบบเลยไหมดูนะครับ อ่าโอเคใส่ได้นะครับ ก็จริงๆต้องใส่ได้อยู่แล้วครับ เพราะสั่งตัดมาเพื่อให้ใส่ได้ กับสององค์นี้นะครับ แต่ที่พิเศษคือระหว่างสั่งตัดกรอบนี้มานะครับ ผมก็ได้องค์ใหม่มาองค์ล่าสุดนะฮะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบแล้วนะครับว่า กูดดี้นะครับ เป็นองค์ใหม่นะครับ เดี๋ยวขยับ กล้องนิดนึง สององค์นี้ใส่ได้สบายๆนะครับ อ่าองค์นี้ครับ กูดดี้นะครับ เนื่องจากเป็นพิมพ์ที่ ถึงจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ขนาดรูปร่างต่างๆ ใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะฉะนั้น เรามา fitting กันดูครับว่า กูดดี้จะใส่กับตลับเงินนี้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อ่าก็ใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น จะเรียกว่า two in one ไม่ได้นะ อันนี้ตอนเนี้ยตอนณตอนนี้ต้องเป็น three in one นะครับ ทั้งนี่นะครับ Supreme นะครับ Bandit นะครับ และ Goodie นะครับ ก็ใส่ตลับเงินใบนี้ได้นะครับ อ่า แต่วันนี้จะเป็นคิวของ Bandit นะครับ เพราะว่าผมพก Supreme มาประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้ว เกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับ รอบนี้ก็เลยเป็นของ Supreme ก็เลยต้องเป็นของ Bandit นะครับ อ่า เดี๋ยว Goodie เอาไว้รอบหน้านะครับ รอบนี้ขอพก Bandit ก่อนนะครับ ก็คือองค์นี้นะครับ ไปรับตัวมาจากกาญจนบุรีนะครับ อ่า โอเค มาลองเข้ากรอบดูเฟียบโอเค เรียบร้อยสวยงามนะครับ เดี๋ยวใส่ห่วงนะครับ แล้วก็ได้สายสะพายมาใหม่นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ Topology นะครับ เป็นแบรนด์ของกระเป๋าสะพายนะครับ แล้วก็ผมสั่งซื้อเฉพาะสายมานะครับ เนื่องจากชอบนะครับ ต้องการเอามาสะพายแบบสะพายข้างนะฮะ คล้ายๆกระเป๋าก็เลย ตัดกรอบมาแล้ว ตัดตลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาประกอบพร้อมสายนะครับ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยครับผม